กลับมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แน่นอนที่สุดเบรกนี้
อ่าฮะ
จะเป็นเบรกของการ Fit and Firm
เฮ้ย
คุณแม่บ้านนะคะ เตรียมพื้นที่เล็กๆ ที่พอดีตนเอาไว้นะคะเพราะว่า
พอดีตน
เราจะนำพาคุณแม่บ้านให้มาออกกำลังกายไปพร้อม
ค่ะ
ๆ กันกับน้องเกเลยนะคะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ
เขามาทีไรเนี่ยนะเราก็เหนื่อยทุกทีแต่เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อย
ของเราเราได้ burn
ใช
ได้
่
เออ
เป็นเรื่องราวดีๆ
burn
ดังนั้นถามน้องเกดีกว่าว่าวันนี้สองท่า
ค่ะ
อืม
จะเป็นท่าอะไรบ้างคะ
ก็สองท่าวันนี้เนี่ยเก combine ด้วยกันระหว่างการเล่น bodyweight กับการ cardio ไปเลยในในเวลาเดียวกัน
อืม
คือบางคนเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายเท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะแบบว่ารวบรัดไปเลยแล้วก็เล่น
อืม
อืม
แค่นี้แหละ
อืม
มันก็ได้ละ
เอาระยะเวลาแบบสั้นๆด้วย
two in one
ใช
ใช่ไหม
two in one เขาเรียก
่ใช
ค่ะ
่
แล้ววันนี้ two in one จะเป็นประมาณไหนช่วยส่วนไหนในร่างกาย
อ่า
ก็จริงๆเนี่ยจะช่วยกระชับทั้งตัวเลย เพราะว่า
ค่ะ
โอ้
เวลาเราเล่นเราอะไรมันต้องแบบเหมือนเกร็งทุกทุกส่วนอะไรอย่าง
อืม อืม
ได้ทั้งตัวได้ทั้งตัว
เงี้ยค่ะแต่ว่าที่บวกเสริมเข้าไปด้วยนอกจากจะกระชับแล้วก็คือ burn
อ่า
อืมคราวนี้มันเรียกว่าอะไรคะเก
ก็สองท่านี้เป็น combination ก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่าแบบ combo เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
อืมอ่ะงั้น
ก็
ืม
เราลองดูเลยไหมคะ
โอเค
มาลอง
อ่า
ก็
เลย
เดี๋ยวก่อนก่อนจะเริ่มเนี่ยบอกข้อควรระวังนิดนึงดีไหมคะว่าถ้าสมมติคุณแม่บ้านจะทำตาม
อันแรกที่
อ่าเพราะต้องที่พอดีตนมากใช่ไหม
เนี่ยควรจะระวังอะไรบ้าง
เออ
เออ
ก็จริงๆระวังอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเกอธิบายไประหว่างนี้เลยเนาะ
อ่าตามนั้นเลยจ้ะ
โอเค
โอเคท่าแรกเหมือนที่เกเคยสอนพี่จิ๊บ squat ไปแล้วใช่ไหมคะ
สควอตค่ะ
อ่ะแต่ว่าวันนี้เราจะ
อืม
อ้าขากว้างหน่อยเรียกว่า sumo squat
ค่ะ
แต่มันยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้นนะคะอ่ะกางแขนออกย่อลง
ค่ะ
พี่ปอนจะเต้นตลอดเลยเจอเพลง
แล้วก็ฮุบ
ฮึบ
แล้วก็
ลง
ฮุบ
ฮึบ
เออ
กระโดดด้วยนะคะอ่า
ฮึ
นี่คือท่าแรกของเรา
น้องจิ๊บไม่เอางานกิจกรรมโรงเรียนสิลูกเอา
แค่นี้เอง แค่นี้เองนี่คือท่าแรกของเรา
คุณ
มาท่าที่สอง
แค่ท่าแรกมันก็คือตึงช่วงนี้
ต้องย่อต้องย่อต้องย่อลึกๆนะ
ย่อลึกๆย่อลึก
ย่อลึกๆฮึบ
อ่า แล้วก็ฮุบ ย่อ ฮุบ
ฮึบ
โอ้โห
โอ้โห
ลึกอ่ะ ลึก
ลึกมากนี่
ๆลึกนะ
ท่านี้มีชื่อเรียกว่า jumping jack sumo squat
ห้าทีเริ่ม เหนื่อยแล้วอ่ะ
sumo squat
Jumping Jack Sumo Squat
ใช้ปกติเราจะ squat ปกติแต่เราจะเป็นซูโม่
อ๋อแบบอ๋อท่าซูโม่ไงยูไม่ได้เคย
นี่เป็น
อ่
ท่าซูโม่
ซูโม่
าใช
ฮะ
ท่าใช่
่ มาต่ออีกท่าหนึ่ง
ท่าเดียวกัน
ต้องท่าวิดพื้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็
เออ
วิ่งกลางอากาศ
อ๋อ
โอ้
โห
ย
กอด
อ่าท่านี้เรียกว่าท่า mountain climber
โอ้โห
อ๋อปีนเขา
โอ้โห
พี่จิ๊บพร้อมไหมคะ เดี๋ยวเราจะให้พี่ซันนี้จับเวลา
จับเวลาใช่ไหม
จับเวลาเหรอ
เดี๋ยวเราจะทำสองท่านี้รวมเข้าด้วยกันเป็นเวลาหนึ่งนาทีท่าละสามสิบวินาที
โอเค
แล้วพักเป็นเวลา สิบถึงยี่สิบ วินาทีพร้อมไหมพร้อม
เกสั่งสตาร์ทพี่สตาร์ทเลยค่ะ
อ่ะมา
มา เอามาเอา
ถ้าพูดสตาร์ทไม่ได้เหรอ
มา
ลองดู
มา
เอาอย่างหนึ่งสองสามไป
สองสามไป อ่า
สู้เขา
เพื่อ
สู้เขาค่ะ
ลงให้เป๊ะๆนะ ลงลึกๆ
เพื่อ
เออ
เยี่ยม
เพื่อ
ดีมาก
เพื่อ
แค่นี้เองง่าย
เออครบสามสิบยังคะ
ยัง อ้าวอย่าอายอย่าอาย
ๆอ่า
ฮ่า
ลงจิ้มลงอีกทีนึง
ฮ่า
อีกสองที
ฮ่า ฮ่า
เปลี่ยนค่ะ
โอเคมา
ฮ่า
เปลี่ยนวิ่งวิ่ง
โอ้โห
ก้นต่ำๆก้นต่ำๆ
ฮ่า ฮึช
โอ้แต่
ต่อเนื่องต่อเนื่อง อะไรยังไม่ครบเลย
เจ๊
ยังเหรอ
สามสี่
ไม่ไหวไม่ต้องฝืนนะคะ
ฮ่าเพื่อเพื่อเพื่อครบยัง
ใกล้ละ ครบแล้วฮะ
เย้
โอเค
โอเค
อ่ะแค่นี้แหละ
หนึ่งนาที
ง่ายๆ
หนึ่งนาที
เอาไหนแกบอกว่าแกบอกว่าไม่พักไง
นี่ไงก็พักไงลุกขึ้นมาสิจ๊ะ
หน้ามืดเหรอ
นั่งนั่งพัก
ให้นั่งไปก่อน ให้นั่งไปก่อน
เออ
นี่แหละ
อ๋อ
หนึ่งนาทีอย่างนี้คุณแม่บ้านทำกันได้
ง่ายๆ
ได
หู
เอ้ อนะ
คุณ
ก็
มันหอบมากเลยนะคือแค่
มันได้ burn ไง
แค่หนึ่งนาทีอะ
หัวใจหัวใจ
เออ
ใจเต้นตบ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 
ไม่งั้น
โอ้โห
เลยใช่ปะ
ก็เอาเป็นอย่างนี้ก็ได้สมมติว่าทำท่าที่เกบอกเนี่ยทำห้าทีแล้วแล้วสลับกับปีนเขาอีกสักสิบที
ค่ะ
จริงๆเริ่มอย่างนั้นก็ได้ค่ะเริ่ม
อะไรเงี้ย ทำอย่างนั้นก็ได้
อืม
นับจำนวนครั้งก่อน
อ่า
ห้าทีสิบที
อืม ค่ะ
แล้วก็พัก
อืม อืม
แต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าไอ้สามสิบวินาทีนี้แข็งแรงแล้ว
อ่าฮะ
อืม
เพิ่มเลย
อืม
เพิ่มเลย
อ่าคราวนี้แม่บ้านถามว่า
เป็นท่าละนาที
แม่บ้านถามว่ามันได้ตรงไหนบ้างคะคุณเกส่วนไหนที่จะได้บ้าง
อ่ะนั่นน่ะสิ
เมื่อกี้รู้สึกส่วนไหนมาขาท้อง
ช่วงขาช่วงท้อง
เออแขนก็ได้เวลาเรา
แล้วก็ช่วงแขน
อ่าคือแปลว่าได้ทั้งตัวนะ
ใช่
อืม
คะได้ทั้งตัวเลยคุณแม่บ้านบอกว่าหนึ่งนาทีนี่ดิฉันแทบจะแบบว่าอุ๊ย
ค่ะ
fit and firm หมดเลย
เป็นหนึ่งนาทีที่มีค่าที่สุดใน
อ่า
ถูกต้อง
ชีวิต
ใช่
นะ
ถูก
แล้วเรา
คะ
ต้อง
ก็จะทำสักประมาณสามเซต
แค่หนึ่งนาที
อืม
เออ
โอ้โหถ้างั้นถ้าหมายถึงว่าถ้าเราทำอย่างนี้ทุกวันวันละสามเซตสามสามนาทีแค่นั้นเองอ่ะมัน
อ่า
แต่จริงๆทำมากกว่านี้ก็ได้นะคะอันนี้
burn แล้วมันก็แบบ
เออ
เฮ้ย energy มันมาเลยอ่ะ
แค่เป็นการเริ่มต้นใช่
อืม
เออจริงๆ
อืม
อยากให้น้องเกทำให้ดูสักสามนาทีต่อ
ใช่
โอ้ตาย
เนื่อง <laughs> เหลือเวลาอีกสาม
หน้า
ทำร้ายว่ะ
นาที
ไม่ใช่เลยเวลามีหน้าละมืดนะเฮ้ย
เออ
ใจเย็น
เออถามน้องเกดีกว่าว่าเมื่อสักครู่นี้สองท่าเนี่ย
เออ
มันอาจจะเสี่ยงกับการบาดเจ็บอะไรได้บ้าง
ค่ะ
เราควรจะ
อืม
ก็เหมือนเดิมเลยนะถ้าสควอตก็คือเข่า
ป้องกันยังไง
เข่า
อืม
ค่ะ
แล้วก็หลัง
อืม
อืม
ที่เราต้องทำคือเกร็งหน้าท้องเพื่อไม่ให้หลังค่อม
อืม
ค่ะ
แล้วก็เวลาเราย่อเนี่ย คือท่ามันไม่ได้เร็วจนเกินไปเราสามารถ control ท่าได้ถูกไหมคะเราต้องระวังว่าให้ไม่ให้หัวเข่าเลยปลายเท้า
อ่า ค่ะ อ
อืม
เพื่อที่จะไม่ให้เกิดอาการอาการเจ็บเข่า
ืม คือหนึ่งเกร็งท้องแล้วก็สองไม่ให้เข่าเลยปลายเท้านะคะ
ค่ะ ถูกต้องแล้วก็อีกท่าหนึ่ง mountain climber ก็เหมือนกันนะคะท่านี้จริงๆไม่ค่อยอันตรายแต่ว่าบางคนอาจจะมีอาการเจ็บข้อมือเวลา
อืม อืมอ๋อ
อ่าใช
ใช
อ่า
่
อ่าเราก็หามุมข้อมือโดยการเปิดข้อมือออกหรือหุบข้อมือเข้าแบบนี้นะคะ
่
อืม
แล้วแต่คน
อืมเขาบอกว่าทางที่ดีคือให้แบบบานที่สุด
อืม
ใช่แต่ว่าแต่ว่าบางคนแบบลงไปอย่างเงี้ยมันก็จะ
ใช่ไหมคะเวลาลง
pressure ลงไปที่ข้อมือ
ใช่ใช่
อืมอืม
แต่ถ้าบิดออกหน่อยหรือบิดเข้าหน่อยอันนี้แล้วแต่คน
อ๋อให้หามุมให้ตัวเองไม่
อ๋อ อ่
ใช่
เจ็บว่า
า
เขาบอกว่าการ
งั้น
Ankle ที่วางมือเนี่ยมันมีส่วนเรื่องกล้ามเนื้อด้วยจริงป่ะคะ
มีส่วนเรื่องกล้ามเนื้อไหมไม่ต่างกันเท่าไหร่ค่ะ
อืม
ใช่ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นอ่าเราไม่ได้วิดพื้น
อืม ค่
อ๋อ
อ่าใช่อันนี้เราเล่นส่วนตรง
ะ
ส่วนขา
ขาใช่
อืมโอ้ได้
อืม
ค่ะ
ทุกส่วนได้ทุกส่วนเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นวันละสามเซตเนาะ
จริง ค่ะ
จ้า
ใช่ค่ะลองดู
สามเซต สามนาทีหนึ่งนาทีโอ้ยเหนื่อยก็ลุกขึ้นไปทำอย่างอื่นไปเอน
เออ
ไม่นานนะจ๊ะให้พักแค่ไม่เกินแบบว่า
หลัง แล้วก็ ไม่เกินเท่าไหร่
ไม่เกินนาทีที่ที่เราทำไป สมมติว่าเราทำไปหนึ่งนาทีก็ไม่ให้ไม่ให้พักเกินหนึ่งนาที
อ๋อ
อ่าโอเคอันนี้ต้องรู้
ใช่ไม่งั้นมันจะนานเกินไปจริงๆให้พักน้อยกว่าด้วยซ้ำเช่นเมื่อกี้เราทำไปหนึ่งนาทีให้พักสักสิบยี่สิบวิ
อืม
อ๋อ
อุ๊ย
แล้ว
แล้วก็ทำต่อ
แล้วก็ทำ
ทำต่อ
เพราะไม่งั้นมันจะไม่เป็นการต่อเนื่องหัวใจแล้วก็จะ
ต่อ
drop ลงใช่ไหมคะ ความเหนื่อยก็จะหายไปแล้วเหมือนก็เริ่มเหมือนเริ่มทำใหม่
เออ เริ่มใหม
อ๋อ่ โอเค
ใช่ก็คือจุดประสงค์เราต้องการให้
ถ้าอย่างนั้นถาม
burn
ถ้าอย่างนั้นถามหน่อยดีกว่าว่าสมมติว่าพอออกกำลังกายแบบนี้เนี่ยจริงไหมที่เขาบอกว่าเวลาออกกำลังกายเสร็จห้ามนั่งห้ามนอน
ไม่เกี่ยวค่ะได้หมดเลย
อ๋อที่บอกว่าออก
อ๋อ
จะนอนพักก็ได้นั่งพักก็ได้ค่ะ
กำลังกายเสร็จนั่งปุ๊บตูดใหญ่
เออใช่เคยได้ยินไหม
ไม่เกี่ยวอันนั้นตุดใหญ่เองหรือเปล่า
อ้าวเหรอ
พูดตรงๆนะอยากตูดใหญ่ก็เลยออกกำลังกายแล้วนั่งก็ไม่ได้ใหญ่
เออ แล้วนั่ง
ไม่
ใช่ มันไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวกันเลย
ไม่เกี่ยว
คือนี่มันใหญ่อยู่แล้วไง
อ๋อ
ค่ะ
เออ
อ๋อมันไม่ได้เกี่ยว
อืม
ไม่มี
มันเป็นความ
เออ
ผลเลยค่ะ
เชื่อ
ใช
อ่าแต่
ใช่
อืม
ว่ายังไง่ก็คืออยากให้พักในระยะเวลาแค่แบบนิดเดียวเพราะ
ใช
อ่ะ
ค่ะ
เพื่อให้หัว่ใจเนี่ยมันทำงานแบบว่าแบบอ่ย่างต่อเนื่อง
ใช
เพราะนั่นคือประเด็นในการออกกำลังกาย
burn ไงคะ
อืม
cardio เนาะ
เราต้องการ cardio
อ่
อ่
ใช่
าโอเคค่ะอันนี้แหละน้องเกก็นำท่าเนี่ยอาทิตย์ละท่าสองท่ามาฝากคุณผู้ชมแบบนี้นะคะดังนั้นติดตามน้องเกได้พฤหัสหน้าเนาะ
า ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะ เจอกันพฤหัสหน้าค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณน้องเกจ้า
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องจิ๊บด้วย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องจิ๊บก็จะไปเปลี่ยนชุดกลับมาสวยเหมือนเด
เอิอนะคะอย่าเพิ่งไปไหนค่ะเพราะเบรกหน้ายังมีสิ่งที่น่าสนใจรออยู่จ้ะค่ะ
มเออ
Auntie Anne's แป้ง White Super Fresh จาก Maybelline New York Modern Form Furniture